ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูแต้มสามตะบนที่ เพื่อนขอมาแล้วก็ผมนัดไว้คลิปที่ผ่านมานะเพื่อนนะ มาดูแต้มสามตะบน ที่ผมรวบรวมไว้ให้นี่ จะเป็นยังไงเพื่อน อ่ะก่อนเข้าดูแต้มของเรานั้นเพื่อนนะฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เสียงพอจะดูได้อยู่นั้นเพื่อนนะไม่ได้เปิดไฟกลางวัน น่าจะพอดูได้อยู่ดูกล้องก็ไม่ถือว่ามืดไม่ถือว่าดำ ก็น่าจะใช้ได้อยู่นั้นเพื่อนนะ ไม่ได้เปิดไฟลองดู ก็ก่อนหน้านี้ก็บางคลิปไม่เปิดไฟก็ใช้ได้อยู่เปลี่ยนเปลี่ยนมุมกล้องใหม่เพื่อนหันหน้าใส่ ใส่หน้าต่างให้มันแสงให้มันได้อ่ะลองดู แต้มสูตรนี้ สิบ สิบหกงวดผ่านไปนั่นเพื่อนนั่น สิบหกงวดผ่านไปเข้าตลอด สามตัวบน เดี๋ยวสูตรเดียวขึ้นมาก่อนเพื่อนมันจะได้เห็นตัวใหญ่หน่อย ถ่ายไกลมันจะ ตัวเล็ก วัยรุ่นก็หลาย คนอยู่ลาดประเขาก็ ยังไม่ได้ นี่เลยเพื่อนพิมพ์ไป แกก็ว่านี่อยู่คิดว่าแก แกน่าจะประคองอยู่แล้วเพื่อนประคองตัวอยู่ อ่ะ อันนี้คือแต้ม แต้มสามตัวบนนั้นเพื่อนนะเข้าสิบหกงวดติดสูตรนี้ แล้ว สองสูตรยาวๆของเรา ผมจับโซนเสร็จแล้วสองสูตรโซนสองสูตรนั้นเพื่อน ยังได้เลขตั้งหลายตัวได้ตัวเดียวกันทั้งหมดทั้งสองสูตร ก็เลยหาหลายสูตรมาตัดกันเพราะเลขมันชนกัน เลขสองสูตรได้ตัวเดียวทั้งหมดเลยนะเพื่อนเดี๋ยวคอยดู เพื่อนดูสูตรนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้คือ แต้มสองตัวบนนั้นเพื่อนนะ เอ้ยแต้มสามตัวบน แต้มสามตัวบน เก้า เก้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ด แต้มหนึ่ง ถูกต้อง แต้มสี่แต้มสี่ แต้มสี่ แต้มห้า แต้มแปด แต้มหก เป็นสองเป็นเก้าแต้มเก้า เป็นแปดเป็นสาม เป็นหกเป็นห้าแต้มห้า แต้มเก้า เป็นสี่ สี่บวกสาม เป็นสี่สี่บวกสามเป็นเป็นแปดวงผิด เป็นสี่ สี่บวกสาม สี่บวกสามเป็นเจ็ด เป็นสี่สี่บวกสามเป็นเจ็ดถูกต้อง ตกเลข เก้า บวกไม่ผิด เป็นแปดแปดบวกหกได้สี่ แปดบวกหกได้สี่ เป็นสองเป็นสาม เป็นเจ็ด เป็นสอง เป็นเจ็ดเป็นแปด งวดหน้านี้ เพื่อนคิดว่าตัวไหนจะมา แต้มสามตัวบน สูตรนี้ สูตรนี้หก หกเจ็ดสูตรที่สามนั่นเพื่อนนะ สูตรที่สาม สูตรที่สามสูตรนี้ นี่สองสูตรนี่เพื่อนนี่ สองสูตรนี่ เลขตัวเดียวกันทั้งหมดผมก็เลยรวมมาเลย เลขตัวเดียวกันทั้งหมดสองสูตรตัวนี้ก็สองสูตร ตัวโซนเอาตัวโซนมาแต่ตำเลขสองสูตรนี้ได้ตัวเดียวกันทั้งหมด นี่สองสูตรนี่ที่เขียนไว้ว่าสองสูตรอันนี้ก็สองสูตรนี่สูตรเดียวสูตรเดียวสูตรมันจีนที่ถ่าย เหลืออีกสูตรหนึ่ง ลมพัดก็จะปลิว เต็มเท่ากัน ชื่อว่าจะนี่ ลงหน่อยนึงก็ได้มั้ง อ่ะมันจะได้ตัวใหญ่ๆนี่แต้มสามแต้มสามนั่นเพื่อนนะ แต้มสาม ถูก เป็นหก หกบวกเป็นห้าแต้มห้า แต้มเก้า อันนี้ผมเอาตำแหน่งเดียวบวกนั่นเพื่อนนะ ผมเอาหลัก หลักหน่วยครั้งที่สองนั้นเพื่อนนะหลักหน่วยหมุนครั้งที่สองมามามาเป็นตัวแรกเลยนะเพื่อนนะ ดูนะ หลักหน่วยเอาหลักหน่วยเลขแปดมามาเดินเลยนะเพื่อนนะเอาหลักหน่วยเลขแปดเนี่ยมาเดินเป็นแต้มสามตัวบนมันเข้า เอาตัวนี้ตัวเดียวเลยนะเพื่อนนะมาเป็นตัวแรกเลยแล้วก็บวกสอง นี่ก็บวกสองเอานี้มาทุกงวดตัวเดียวกันคือไม่ต้องไปบวกลบที่ไหนเลยเพื่อนเอาตัวนี้มาทำอ่ะผมจะบอกสูตรเป็นบางสูตรนั้นเพื่อนนะ ไป เพราะว่าผมก็อยากจะบอกสูตรเป็นบางนี่อยู่เพื่อนเพราะว่ามันคนมันส่วนมากเนาะ คนมันส่วนมากบางคนก็ นิสัยดีบางคนก็นิสัยดีเพื่อนคอมเมนต์มาก็บอกว่า หลายอย่าง บางทีก็ บางทีก็ท้อบางทีก็น้อยใจนอนเพื่อนเนาะ คนตั้งใจทำ คนตั้งใจทำ มาเจอ คนที่ว่านิสัยดีๆแบบนั้นก็ ไม่รู้จะว่ายังไง แต้มเจ็ด เป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด แต้มเก้า แต้มแปดแต้มสี่ ตำแหน่งเดียวทำเลยนะเพื่อนนะก็บวกมาตามแต้มทุกงวดเลยคือตำแหน่งหลักหน่วยครั้งที่สองทุกงวดเลย แต้มสี่ แต้มสี่ แต้มสองแต้มสาม เป็นเจ็ดเป็นสอง ตัวแรกเลยตัวของมันเลยเข้า อันนี้แต้มแปดงวดที่ผ่านมาตัวสุดท้อง ตัวสุดท้องนี้ออกมา ข้างบน ตัวนี้ กับตัวนี้ มางวดนี้จะเป็นตัวไหนเพื่อน จะเป็นตัวไหน มาดู นี่เลยเพื่อนมาดูที่ว่าผมจับชนมาสูตรนี้ได้สี่หก ได้สี่หก สี่หกเจ็ดแปดเก้าสาม ส่วนเฉพาะสูตรข้างบนนั้นเพื่อนนะสูตรนี้ผมไม่ได้ยกมาผมเขียนลง ผมอยากหาตัวเลขให้มันน้อยตัวเสร็จแล้วมาชนกันเสร็จแล้วก็ยังเหลืออยู่เท่าเดิมนั้นเพื่อนนะ ยังเหลืออยู่เท่าเดิมอยู่ ตรงนี้เป็นเลขห้านั้นเพื่อนนะผมไม่ได้เอาที่มาลบ เขียนซ้ำไปเลยเป็นเลขห้า สูตรนี้มีตัวเดียวเลขห้าผมว่าจะลบไม่ได้เอาที่ลบเข้ามาเลขห้า นับเลขหนึ่งก่อน หนึ่งสอง สองสูตรเลขหนึ่งหนึ่งสอง เลขสอง เลขสองหนึ่งสอง สาม เลขสี่ หนึ่งสองสามสี่ วงเลขสี่ก่อน ตัวสี่สูตร วงไม่สวยแล้วเพื่อน แล้วก็ เลขห้าเลขห้ามีสูตรเดียว เลขหก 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 อันนี้สองสูตรนั่นเพื่อนนะสองสูตรได้ตัวเดียวกันทั้งหมดเลยตัวเดียวกัน คือเลขคนละตำแหน่งมาบวกกันเสร็จแล้วมามาได้ตัวนี้ทั้งหมดเลย เอาตัวที่ว่า ทั้งสองสูตรได้ตัวเดียวกันทั้งหมดนั่นเพื่อนไม่น่าเชื่อ เท่ากับว่าถึงไหนแล้วถึงหก เจ็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะได้สี่สูตรนั้นเพื่อนนะ ไม่ใช่สี่สูตรนี่สี่สูตรแล้วนี่สี่สูตรห้าหกหกสูตร สูตรที่เจ็ดอยู่ข้างล่างนี่ อ่ะตัวชนนั้นเพื่อนนะ ชนหกสูตรหกสูตรยังได้ ได้ห้าตัวได้สี่ตัว อีกสูตรข้างล่างนี่ผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูผมเอาแต่ตัวชนมา มีแปดถ้าถ้าสูตรนี้มาตัดอีกนั้นเพื่อนนะ มีแปดแปดไม่มี แปดไม่มีแปดมันอยู่ข้างล่างนี้ แปดอยู่ข้างล่างอยู่อยู่ ตัวรองแปดเป็นตัวรอง ตัวเด่นมันมีเลขสี่ ก็เลขสี่ เลขหก เลขเก้า สูตรนี้มีผิดหนึ่งงวด ผิดตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายต้องบวกเพิ่มอีกแต้มหนึ่งถ้าบวกเพิ่มอีกแต้มหนึ่งมันก็จะได้เท่ากันนั่นเพื่อน เป็นลักษณะนี้ถ้าบวกเพิ่มอีกแต้มหนึ่งตัวตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยมันมันมันพลาดไปงวดหนึ่ง ถ้าบวกมันก็จะไปเพิ่มในเท่ากัน อ่ะถ้าบวกนั้นเพื่อนนะ ก็จะเป็นสี่ หก เจ็ดเก้า สี่หกเจ็ดเก้าเพราะว่าสูตรนี้มีผิดอยู่งวดหนึ่งต้องบวกเพิ่มตัวหนึ่งถึงเข้าสูตรนั้นงวดนั้นไม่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 มีงวดนั้นเป็นแต้มห้าผมดูแล้วแต้มห้า เมื่อแต้มห้ามันผิดเรามาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ผมไม่ได้ถ่าย ผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดู เสร็จแล้วถ้าสูตรนี้มาบวกเพิ่มก็มันก็จะมาเพิ่มกับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเลขเจ็ดตัวนี้ก็เป็นเลขเจ็ดมันก็จะได้ได้สี่ตัวเท่าเดิม อ่ะถ้ากับว่าเอาสี่ตัวนั้นเพื่อนนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่นี่เท่าไหร่สี่ตัวนี้ก็ยังพอพอนี่อยู่ สี่ตัวก็เพื่อนไปจับเอา เลข สามตัวบนให้มันได้แต้มนี้นั่นเพื่อนนะจับ สองตัวบนเสร็จแล้วไปจับสามตัวบนให้มันได้แต้มนี้เพื่อนชอบแต้มไหนก็เอาไป แต่ที่ผมทำผมทำได้ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะผมทำได้ชุดเดียว ลองดูว่าชุดเดียวงวดนี้ผมจะเข้าไหมเพื่อน ผมพยายามทำให้ได้ชุดเดียวผมให้คนในกลุ่มแบบที่ว่าประหยัดทุนที่สุดนั่นเพื่อน ผมตั้งใจทำให้ประหยัดทุนที่สุด ไม่ได้ไปซื้อหว่านแหกันเยอะ เราก็เศรษฐกิจไม่ดีเราอยากจะให้เพื่อนคนไหนที่ไว้วางใจกันคนไหนไม่วางใจก็ดู ดูเพื่อ เป็นแนวทางไปเพื่อนว่าจะใช่ไม่ใช่ก็ค่อยว่ากันแต่สำหรับคนในกลุ่มที่เขาไว้วางใจ ที่ไว้วางใจมาผมตั้งใจทำให้ดีที่สุดนั้นเพื่อนนะ ตั้งใจทำหาตำแหน่งที่ดีๆมาให้เพื่อนดู คนไหนที่ว่ามั่นใจกันคนไหนไม่มั่นใจก็ดูไปนะเพื่อนนะ จริงไม่จริงก็อยู่ในใจ อ่าถ้าไม่จริงตัวนั้นน่าจะดีตัวนี้น่าจะดีปรึกษากันแบบนั้นดีกว่าเพื่อน ในคอมเมนต์แบบไม่มีสาเหตุ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนอนเพื่อนนะ ผมก็ไม่อยากจะพูดหยาบ แต่มันก็น่าจะอดไม่ได้อยู่หลายอย่างอยู่ อ่ะ ถ้าคนมีความรู้นั่นเพื่อนนะถ้าคนเขามีความรู้มีหัวคิดนั่นเพื่อนนะ ผมบอกได้เลย คนที่คอมเมนต์ ยังหลังมานี้ผมไม่ฟันธงตัวใดตัวหนึ่งนะเพื่อนนะผมฟันธงเฉพาะคนในกลุ่มนะ ผมให้คนในกลุ่มได้คนที่ว่าดูได้หลายคนแบบที่ว่าไม่รู้ใครเป็นใครที่มา ไม่รู้ ที่มาที่ไปยังไงผมก็ไม่ได้ฟันธงให้ตัวนั้นตัวเดียวตัวสองตัวให้นั้นเพื่อนนะ สำหรับ คนที่ว่าเข้ามาในกลุ่มมาปรึกษามาคุยกันถึงไม่คุยก็เอาไว้วางใจเอาพิมพ์มาอย่างลาดประเขาแกก็พิมพ์มาถึงแกพูดไม่ได้ช่วงนี้แกก็ พิมพ์มาให้เราอ่านดูว่าแกเป็นยังไงอันนี้ยังไงยังไงยังไงแกเออเข้าใจถ้าอย่างนั้น ช่วงนี้แกก็ยัง น่าจะอยู่โรงพยาบาลอยู่แกพูดไม่ได้ก็ คุยกันทางไลน์ก็ได้พิมพ์มาพอเข้าใจกันนิดหน่อยก็เข้าใจอ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามนั้นเพื่อนนะ แต้มนั้นเพื่อนนะแต้มแต้มสามตำบลนั้นเพื่อนนะ แต้มสามตำบลแต้ม วันที่ไม่ต้องเขียนนะเพื่อนแต้มก็ว่าแต้มเขียนใส่ตรงนี้ก็เราก็รู้แล้วว่าแต้มสามตำบล วันที่ผมพิมพ์ใส่หน้า นั่นอยู่แล้วอ่ะมันสิบกว่านาทีแล้วสิบหกนาที อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสวัสดีครับ